สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะอยากได้สมาชิกเพิ่มนะคะก็ให้บริการตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนได้เลยนะคะก็น,นึ่งเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คําว่า kmkth หรือกดพาลิ์จากดานล่างกันไปได้เลยค่ะในตัวเว็บ kmkth ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านไหนได้เลยนะคะ เว็บไซต์ k m MM k t h นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมียู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผพ้ติดตามเพิ่มการดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่นะสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุลจีนว่าผ่านยืนยันและผ่าน,ยน,านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกลับไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้งยู t ูบท t กต k อกอินสต a แกรนะคะทวิตเตอนะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะในตัวแพลตฟอร์มได้บมสุดตรงนี้กดไปที่ Facebook กันเลยหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่ม สมาชิกเข้ากลุ่มนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะทั้งตัวรับประกันไม่รับประกันความเรียุคุณภาพที่แตกต่างกันไปขอเลือกเป็นสามเจศูนเจสามเจศูนหละกันนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อเพื่อมารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอียดของแต่และออเดอร์ของเพื่อนเองก็จะอยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงตัวนี้คัดลอกกมาได้เลยค่ะจากโพ์ที่ากรจะ,ะใช้บริการตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะอันยอดไปด้ขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่1 3 5่้านะคะคัดลอกลิงก์และนําไปวางกันได้เลยกดตรงชื่อด้วยนะคะปริมาณการสั่งซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะคะใส่กันไปหนะึ่งร้อยในราคาสิบบาทเองกดส่งกันไปได้เลยนะคะระบบก็ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหนาประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้าน,นี้กันเลยค่ะส่วนหน้าบตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองมือเบินทันใดมีปัญหาทติงเงินไม่เข้ายอดไห์ขึ้นช้านะคะสามารถทําเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งให้แอมินตรวจสอบกันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะแต่และออเดอร์นั้นนะคะจะมีรายละเอียดบอกกันอยู่ไม่ไว่าจะเป็นปริตภัณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิง์นะคะที่จะอยู่หน้าน,นี้กันเลย สถานะตอนนี้รอระบบเติเงินการติเยินกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR code โค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะเงินงจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอินกันตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเป่ากันนะคะตัวอ่างเป่าเวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่างเป่าของทูมันนี่เวเลตนะคะตัวนี้ ไงไ่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในนาตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพืเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซ a ลตูนิกรสามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนเพื่อนได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเลื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะค่ะเพื่อนนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนัเรีออ o r อร์มาวางกระถงนได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ ากเพื่นท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับพรเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นนี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินย,นยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่น,น้นนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยะคะ่นะ,คะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกินลองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดสมาชิกเข้ากลุ่มใน a c e b o o k ก็ขึ้นกันมาแล้วเพื่อเพื่อท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ k m p t e. h กดผ่านลิงก์จากทารางกันได้เลยนะคะเว็บไซต์ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกไปดูรายละเอียดายดกันก่อนได้นะคะการใช้งานง่ายค่ะเพียงคัดลอกลิงก์โพสที่ตัอนการจะใช้บริการ เปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานง,ง่ายๆแล้วนะคะราคาก็ถูกมา,มากๆเลยยอดขึ้นไวมา,มากๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมา,มากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ